ดาราสาวสวนกลับดราม่าหลังโผล่คอมเมนต์แน็กเก๋ไก๋ เป็นกระแสร้อนแรงหนักมากเมื่อแน็กชาลีโพสต์อวยพรวันเกิดให้กับแฟนสาวอย่างเก๋ไก๋ สไลเดอร์แล้วนักแสดงสาวกระติ๊บชวันกรโผล่มาคอมเมนต์บอกว่า ดีกว่าอีกคู่เยอะ EBD กะจนจุดประเด็นดราม่าตามมา เมื่อชาวเน็ตโยงไปถึงคู่รักดาราอีกคู่เห็นได้จากเมนที่ว่าประสาทเหรอไปแซะเขา คุณมีสิทธิ์อะไรเข้าไปคอมเมนต์ว่าดีอีกคู่หนึ่งเยอะคุณรู้จักเขาเหรอโตแล้วนะอายุก็ไม่ใช่น้อยๆอวยพรฝั่งนี้ได้แล้วจะไปแซะฝั่งนู้นทำไมทำตัวทุเรศสุดฝั่งนู้นไปทำอะไรให้คุณฮะ ประสาทเหรอแซะเขาเฉยในขณะที่สาวกระติ๊บไม่อยู่เฉยเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแซบๆว่าพี่พูดชื่อใครหรือยังอ่ะ ก่อนจะเคลียร์แบบชัดๆว่าน่ารักกว่าอีกคู่นั่นหมายถึงคู่เจมกับโฟกัสเพราะเลื่อนผ่านแล้วสะดุด ไม่เคยเห็นแน็กในลุคมาดีดเปียโนให้แฟนแล้วก็นึกถึงเพื่อนของตนก็คือเจมกับโฟกัส ที่เป็นคู่หยุมหัวกันตลอดซึ่งคนในกลุ่มรวมถึงเจมก็เข้าใจว่าหมายถึงเจม ไม่ใช่ประเด็นคู่นั้นโอเคนะเคลียร์นะอื้อหือแซบซูดปากเลย